ก็คิดว่ามันสิง่ายกว่านี้จักหน่อย การลบคนบ่ฮักเอาออกจากใจ คิดว่าสิใครกว่านี้แต่ความจริงสวนทางแปรตายและสุดท้ายนี่ตาบ่ไหล ย้อนยังฮักเขา ฮักหลายก็เจ็บหลายคือว่าอีหลี ลองเบิ่งแล้วหลายวิธีก็ลืมบ่ได้ สมองไม่ไปแง่หังต่อ ความเจ็บถมทำต่ำใจ จักสิปืนหลอกไปป้องใด จังสิเศร้า ฮัก เจ็บที่ยังหัก เจ็บที่ยังหักหลายเงินเธอเดหัวใจ ลืมบ่ได้สักทีเจ็บก็ยังจม อยู่กับคำหักของคนบ่ดี ทั้งหัวใจเจ้าของอีหลี ที่มันยังหักคนที่บ่หักเขา มาเลย